สวัสดีครับวันนี้นะครับผม ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมพาไปดู มะนาวนะครับกิ่งที่ผมไปตอนไว้ในสวนแล้วตอนนี้ผมตัด มาแล้วนะครับแล้วก็จะนำมาส่งลูกค้านะครับ การส่งลูกค้าเนี่ยจะมีสองแบบคือเราจะส่งแบบที่ว่าเราตัด แล้วก็ส่งในในพอตัดเสร็จแล้วก็ส่งแบบนี้เลย แล้วอีกแบบหนึ่งก็ว่าเราก็จะชำชำเสร็จแล้วเราจะส่งแบบที่ที่เราชำไปด้วยนะครับแต่ราคาที่จะส่งจะต่างกันนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเรื่องของเอ่อเราจะตัดชำนะครับ ขั้นตอนนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนี่นะครับ เราก็จะมาตัด ไอ้เชือกฟางที่รัดนี่ออกนะครับ พอตัดออกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาแกะถุงอย่างนี้นะครับผมผมตัดออกมาแล้ว ผมตัดออกมาแล้ว ตัดเชือกฟางออกมาแล้ว อันนี้นะครับลักษณะกิ่งพันธุ์ที่ดีนะครับมันจะมีลักษณะสีเขียวๆอวบๆนะครับแล้วก็จะมีสีน้ำตาล เขียวกับน้ำตาลนะครับแล้วพอไปตอนนะครับจะเห็นเห็นไหมครับรากมันจะออกมานะครับ รากจะออกเยอะแล้วนะครับอันนี้ พร้อมที่จะชำนะครับพร้อมที่จะชำลงถุง นะครับ การชำนะครับเราก็จะเอา เอาเชือกฟางออกนะครับเอาเชือกฟางออกเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมดินในถุงดำนะครับ เตรียมดินในถุงดำเดี๋ยวผมจะพาไปดู สำหรับวันนี้นะครับ มีลูกค้าสั่งเบื้องต้นผมมาร้อยกิ่งนะครับ แล้วพอมาถึงที่ สารคามเนี่ยครับก็จะมีร้านค้าสั่งผมอีกเพิ่มอีกร้อยกิ่งนะครับ ผมจะมาส่งอาทิตย์หน้านะครับ อันนี้จะเป็นดินชำนะครับผมจะผสมกับดินที่ซื้อมาเป็นถุงในตลาดนะครับที่เป็นเจ็ดถุงร้อย แล้วมาผสมกับดินที่ตามตามทุ่งนานี้ครับ แล้วก็บวกกับ ขี้ควายหรือขี้วัวนะครับ ในส่วนที่ประมาณหนึ่งในสามนะครับขี้วัวหนึ่งส่วน แล้วก็ดินผสมอีกสองส่วนแล้วก็ดินธรรมดาอีกหนึ่งส่วนครับ อันนี้นะครับถุงชำ เราจะดูขนาดของถุงชำดู ดูให้มันสัมพันธ์กับกิ่งนะครับเพราะว่าบางที่ บางทีนะครับ เราจะใช้กิ่งเล็กๆแต่ในวันนี้เนี่ยผมทำมาเนี่ยมันจะเป็นกิ่งใหญ่ผมถึงใช้ ถุงถุงนี้ครับ มันจะใหญ่ อันนี้ถือว่าถุงชำเป็นขนาดใหญ่นะครับปกติจะใช้เล็กกว่านี้เพราะว่ากิ่งพันธุ์จะเล็กแต่วันนี้ ผมทำมาเนี่ยกิ่งพันธุ์จะมีขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามมากครับ ปริมาณดินนะครับจะใช้เต็มถุงนะครับ จะใช้เต็มถุง นะครับพยายามเอาให้แน่นๆหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเวลา เอ่อเวลาเราจะ ชำนะครับเราก็เจาะทำหลุมตรงกลางนะครับให้ขนาดหลุมเนี่ยมันพอๆกับ ไอ้ตุ้ม ขนาดพอๆกับตุ้มของมะนาวนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ทำดูนะครับ การทำนะครับ อันนี้เรา เราต้องแกะ ถุงพลาสติกออกครับ แกะถุงพลาสติกออก <coughs> เวลาแกะเนี่ยระวังนะครับ ระวังว่ารากตรงเนี้ย มันจะขาด เราอย่าให้ราก รากที่มะนาวเนี่ยครับอยู่มันจะอยู่ส่วนบนเนี่ย อย่าให้ขาดนะครับ นี่ครับ แกะออกมาแล้วจะเห็นรากเห็นไหมครับ รากปุ๊บ มันจะเหลือ โผล่ไว้ตรงนี้นะครับ จะเหลือโผล่ไว้ตรงนี้ เราไม่ต้องตัดออกก็ได้ เพราะว่าเราจะเสียบลงดินให้มันเป็นให้มันแน่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ได้แล้วนะฮะ ได้แล้ว นี่ครับ แล้วก็เอามา แน่นไว้ แค่นี้โอเคแล้วครับ นี่ครับ เราก็ได้มะนาว ชำเสร็จเรียบร้อย สำหรับกิ่งหนึ่งครับ ครับสำหรับสำหรับราคามะนาวนะครับเอ่อมันจะมีขึ้นมีลงนะครับ เอ่อตามความต้องการของตลาด แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาชำตอนนี้ ผมจะส่งกิ่งละ ห้าสิบบาท นะครับ จะขายกิ่งละห้าสิบบาท แต่ถ้าไม่ชำเนี่ยจะขาย กิ่งละสามสิบบาท ครับ พอชำเสร็จก็จะขายห้าสิบบาทครับ